ต่อมานะครับ เราจะมาหาไอเดียว่า เราจะขายอะไรดีนะครับมุมของเรานะครับ นี่คือที่ผม ให้นะครับ5วิธีหาไอเดียว่าเราจะขายอะไรดีนะครับในยุคนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนี่ก็แนวคิดหลักนะครับที่เราถามว่าปัญหาคืออะไร นะครับ สินค้าหรือว่าบริการเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาเพราะ ปัญหา ใช่ไหมครับ สินค้ามันถูกผลิตมาเพราะปัญหาเป็นไงครับโทรศัพท์เป็นไงแต่ก่อนนะครับสร้างขึ้นมาเพราะปัญหา แต่ก่อนมันไม่ใช่แค่นี้นะครับไม่ใช่แค่นี้ แต่ก่อนเป็นไงครับ ต้องถือเลยนะครับ นี่โทรศัพท์แต่ละเครื่องนะครับ หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์นะครับมันไม่ใช่เล็กอย่างนี้แต่ก่อนต้องถือนะครับเป็นห้องๆนะครับ ประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ถ้าเกิดว่าใครอยู่ฝั่งไอทีก็จะรู้ว่า อดีตที่ผ่านมานะครับคอมพิวเตอร์มันไม่ใช่อย่างนี้ต้องถือต้องแบกต้องหิ้วอย่างนี้เลยนะครับ มันไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่หน้าจออย่างนี้นะครับอดีตที่ผ่านมานะ แต่เป็นไงครับเดี๋ยวนี้คือมันต้องการที่จะแก้ปัญหานี้ใช่ไหมครับเป็นไงครับแค่ อยู่ในมือตอนนี้ ใช่ไหมครับ บางบริษัทไม่ปรับตัวอีกใช่ไหมครับ บริษัทโกดักใช่ไหมน่าจะเป็นโกดักใช่ไหมครับ เขามองว่า อะไรครับ คงไม่มีใครมาแย่งตลาดเขาแล้วแหละเขาต้องผลิตฟิล์มโกดักอย่างเดียวใช่ไหมครับเจ้าอื่นที่ผลิตมาตอนหลังเขาก็รวย ไปก่อนแล้ว เพราะว่าเขาไม่ยอมทำตามเขาไม่ยอมทำเขารู้อยู่แล้วว่าแนวโน้มต่อไป คนต้องไม่ซื้อฟิล์มต้องไม่ใช้ฟิล์มใช่ไหมครับหรือแม้แต่ในวงการภาพยนตร์เนี่ยฮอลลีวูดบอลลีวูดอะไรอย่างนี้เขามองว่า ไม่ต้องทำก็ได้สุดท้ายเป็นไงครับ โกดัก แทบไม่มีที่ยืนนะครับปัจจุบัน ใช่ไหมครับ สุดท้ายเขาก็ต้องอะไรครับ เห็นยังครับเราถ่ายรูปหนึ่งรูปแต่ก่อนต้องล้างคนต้องไปล้างที่ร้านแน่นอนใช่ไหมครับล้างรูป ซึ่งผมจำได้ในยุคนั้นคือโกดักอันดับหนึ่งนะ โกดักฟูจิฟิล์มอันดับหนึ่งครับแต่ไม่ยอม เปลี่ยนแปลง นี่คือโลกแห่งอะไรครับ disruption โลกแห่งการทำลายล้างใช่ไหมครับที่เขาพูดกันนะครับ นี่ปัญหาคืออะไรทุกอย่างครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ แก้ปัญหาต่างๆนะครับ อันที่สองครับไอเดียนะ ฝึกมองปัญหาในแนวกว้างและก็ในแนวลึกนะครับ เหมือนยุคนี้ครับ โควิด ถ้ามองปัญหาแนวกว้างคืออะไรครับ นี่ลองฝึกนะมองปัญหาแนวกว้างเราขายเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นถ้าเกิดว่ามองไปแค่แนวกว้างขายอะไรครับ ขายเจล แล้วก็แมสมีแอลกอฮอล์ นี่คือการมองปัญหาแนวกว้าง นะครับ นี่เรามองสองอย่างโควิดขายอะไร ขายเจลล้างมือ ขาย แมสขาย อะไรครับแอลกอฮอล์ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองปัญหาแนวลึกครับทุกอย่างเนี่ย เรามามองให้ลึกว่า ในเมื่อโควิดมาทุกคนอยู่บ้านใช่ไหมครับทุกคนกินอะไรในคราวนี้ ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับก็สั่งเลยครับโทร นี่คือการมองปัญหาในแนวลึกที่ผมได้ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่คนอยู่บ้านนะครับตื่นเช้าขึ้นมากิจวัตรประจำวัน ตั้งแต่อะไรครับ อาบน้ำ เนี่ยอาบน้ำก็ครีมหมดอีกใช่ไหม แปรงฟันยาสีฟันก็ไม่มี อยู่บ้านอย่างเดียวสุดท้ายก็ ช็อปอย่างเดียวใช่ไหมครับนี่ครับคือการมองแนวลึกมองว่าเขาอยู่บ้านเขาทำอะไร ใช่ไหมครับ นี่ผมชี้ช่องทางนะพยายามชี้ช่องทางว่าอยู่บ้านทำอะไรนอกจากขายเจลขายแอลกอฮอล์แล้วล่ะ ใช่ไหมครับ คนอยู่บ้านทำอะไรพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปไหมทุกคนต้องกินต้องดื่มต้องอะไรครับ ต้องใช้อยู่นี่ใช่ไหมครับนี่คืออยากให้มองนี้ด้วยเผื่อว่าเกิดไอเดียใช่ไหมครับแนวลึกคืออะไรแนวลึกคือมองหมดครับใช่ไหมครับ ทุกคนยังต้องใช้ยังต้องดำเนินชีวิตอยู่ใช่ไหมครับสุดท้ายก็หยิบมือถือมาแล้วก็สั่งของโทรขอใช่ไหมครับ นี่นะครับให้มองปัญหาในแนวลึกนะครับ แล้วก็ให้เราลองเช็คอะไรครับ Google ทุกคนเข้าได้นะครับ Google Trend ลอง search ดูครับ Google Trend ตอนนี้คืออะไร ลอง search ครับ พิมพ์คำว่า Google Trend ก็ได้ หรือไม่ก็อะไรครับเช็คผ่านช่องทาง Google Trend ครับ ใช้ในคอมก็ได้ครับ แนวโน้มตลาดของตอนนี้คืออะไรครับ ลองหาครับผ่าน Google ก็ได้ Google Trend อะไร Google Trend เช็คผ่าน Google Trend ลองใช้เครื่องมือนิดนึงครับเผื่อว่าอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะขายอะไรนะครับเช็ค Google Trend หน่อยครับ เข้า Google ครับ ลองดูครับ Google Trend ตอนนี้ไปยังไงครับเผื่อว่ากลับบ้านแล้วอยากรู้ว่าตอนนี้โลกมันเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวค่อยดูต่อก็ได้นะครับ Google Trend นะครับเราสามารถที่จะตรวจสอบด้วยนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยโลกนะครับมันไปทางไหน นี่นะครับเข้าไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่าอะไรครับ Google Trend T R E N D นะครับแล้วก็ นี่ครับเว็บของเขาคือตัวนี้เลยครับ trend.google.co.th อันนี้ครับอันนี้คือทั้งโลกนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยครับก็บอกว่า Google เนี่ยก็บอกว่านะครับ ค้นหาที่มาแรงที่สุดคืออะไรครับ สมศักดิ์ปูโอบ สมศักดิ์คือใครครับสวทช นี่ฟุตบอลแนวฟุตบอลเนี่ยข่าวว่าเป็นอะไรครับไทยรัฐ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผลเลือกตั้งอบจ.นครศรีธรรมราช จะขึ้นมาอะไรครับ อันดับ2ในฝั่งนี้เลย ใช่ไหมครับนี่คือผลการค้นหานะครับ เราจะเปรียบเทียบได้เลยครับ1ปีกับการค้นหานี่ครับ1ปีเนี่ยเปรียบเทียบได้หมดเลยนะครับ นี่ Google เราสนใจเรื่องไหนครับเราพิมพ์ที่ไหนครับ อย่างเช่นสุขภาพก็ได้ หรือว่า มาสุขภาพก็ได้ กว้างๆดี พิมพ์สุขภาพเป็นไงครับมาอย่างนี้เลย นะครับ12 ปีนี่ครับแนวสุขภาพหมวดหมู่ไหนครับ หมวดหมู่ไหนบ้างนี่ครับ นี่ครับแนวสุขภาพก็จะมาแล้วครับ นี่ครับ มีคนสนใจอะไรมากขึ้นครับ ประกันสุขภาพ นี่ครับ นี่ครับคำที่ค้นหานี่ก็ Google บอกว่าประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพลูกน้อย63นะครับมีครับ สุขภาพจิตในช่วงโควิด นี่ครับ ลดหย่อนภาษีใช่ไหมครับคนละครึ่ง เนาะ เนี่ยนโยบายรัฐนี่แล้ว search สามารถ search ตามหมวดได้ นะครับนี่คือเทรนด์นะครับแนวโน้ม เราได้นะครับสุดท้ายเนี่ย4นะครับข้อที่4เนี่ยวิธีการหาไอเดียก็พยายามอะไรครับไปเข้ากลุ่ม นะครับไป add เป็นกลุ่มอะไรครับคนที่ทำธุรกิจเหมือนกันกับเรา นะ แต่ก็สุดท้ายอะไรครับ คุณต้องมีความรู้ด้วย ในสิ่งที่คุณจะบริการเขาใช่ไหมครับ นี่คือข้อสำคัญเหมือนกันนะครับมีปัญหาคอมพิวเตอร์มาหาผมแต่ผมตอบอะไรไม่ได้สักอย่างเลยจบนะครับ <laughs> นะผมตอบอะไรไม่ได้เลยนี่มีปัญหาแล้วครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความรู้คุณต้องดีด้วย ใช่ไหมครับไม่ว่าจะขายอะไรเนาะ คุณต้องรู้ครับ